นี่ กระดูกกระดูกหมูป่าทุกคนนี่ ใส่แกงหน่อไม้ ลงเลย ลงเลย นี่ เกี่ยวลงโลดนี่
ยอแซ่บเลยเฮ้ยท่านได้เสิร์ฟไปได้ผัด
ชิมนะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกคนทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BaoThambanna เก่าทุกคนเลย สบายดีตอนสวย <laughs> บ่ได้ขึ้นป่ามื้อนี้ทุกคนเลย พักผ่อนก่อนมื้อนี้นะถึงอันทางในพานแก้วพวกกะขาเวียกแน่ทุกคนเลยมื้อนี้ก็เลยพักผ่อนซะก่อน มาให้มานามาสวนมื้อนี้ทุกคนเลย มาเอาเฟืองขึ้นหางแน่มาเฮ็ดเวียกนำสวนนำไร่นำนาแน่เกี่ยวเขาแล้วก็ยังบ่ได้แล้วเวียกทุกคนเลยโอ้ มัดตีตีโก้นเฟืองเขาแม่น้ำหวานอยู่นากับตีก้นเฟืองพวด ลูกไส้หลาแรงขึ้นไปเล่นเฟืองแล้วเหมาะเขาเล่นปอนเนาะ โอ้โหแมวก็มาอีก ถ้าตีเป็นโก้นเนี่ยค่อยเอาขึ้นหางสบายเลย นี่ ตีเป็นโก้นซะก่อน อืม มื้อนี้ก็ ว่าเขาแม่น้ำไม้เขาแม่น้ำหวานเฮ็ดแกงหน่อไม้มื้อนี้คนเลยแกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมู พอเมื่อวานนี่ลองซิมของเขาเบิ่งวานนี่กินน้ำเขาจนอิ่มเพิ่นแหละซิมวานนี่ก็ได้แซ่บคนเลย ก็เลยเอากระดูกหมูที่ได้มาแกงใส่หน่อไม้คนเลยไปเบิ่งแม่น้ำหวานถึงต้มกำลังฝานปานต้มอยู่หน่อไม้ก็ จะหลายบ่หน่อไม้ก็
อะไรแกง
คุยต้มหน่อไม้จืดซะก่อนค่อยฟักใส่กระดูกหมูก็
แกงหน่อไม้สะดุ้งหมูบ่ สบายดี
แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูกินน้ำข้าวหวานนี่แซ่บแซ่บหวานหวานเนี่ยนะ
มันว่าจะมาเฮ็ดสูตรเขานะ
เออ กินอยู่เฮือนพันแก้วหั่น ป่ะของเฮาก็มีนะแกงลองเบิ่งดูเป็นจังได
ผักสะแงะเอามาบ่อยู่เฮือนนะ
ถ้าเขาบ่จักบ่นำมาแล้วซะ
โอ้ผักสะแงะอยู่กับตาฮะ
นี่บ่จักก็มีผักสะแงะอยู่ผักกะตา จะ
ซื้อผักสะแงะให้
ผักอันขะแยงหั่นน่ะใส่
สะแงะก็มี
ผักขะแยงใส่ต่างเอา หมาพานหั่น หมาพานแลนคนเลยนี่ เบิ่งลูกเต็มท้องอะยะหั่นน่ะผู้ เอ๊ะ คนน่ะท้องไข่เลย น่าจะหลายโตเติบอยู่ หมาตัวนี้พาแลนได้หมาตัวนี้นะ ได้แลนแปดเก้าโตไปกายนี่ ปีนี้ก็จะได้พาแลนแล้วนี่ คันเขาบ่จัดการมันก่อนได้ ญาติไปหั่นไปนี่เขาตีมันคนนี้ บาดเจ็บละ ลูกแล้ว เก็บผักขะแยงกันคนเลย เก็บผักขะแยงมาใส่แกงหน่อไม้ ผักขะแยงก็สบายอยู่ทงไร่ทงนาแล้วมีหลายคนเลย ยาวเลยพี่ เป็นซอก ผักขะแยงแถวนี้นะคนนี้ อยู่แถวบ้านนั้นบ่ทำเองทางพุ่นก็บ่ค่อยเห็นผักขะแยงยาวสำนี้ทุกคนเลย มาอยู่ทางเขตใต้ <laughs> ยาวเป็นศอกผักขะแยงทุกคนเลย ลึกขนาดนะ นี่ทงละจองเขาแล้วบ่แล้วยังเหลือดำหน่อยนะ เริ่มเอางัวควายมาผูกไว้แล้วแต่พอได้ปล่อยเลยยังผูกไว้สะก่อนช่วงนี้ เพอยังของเบาค่ายนะ ของเบาค่ายแล้วหลังหมูยังเหลืออยู่น้อยนึงอยู่ผาย พวกเขานาเพิ่นหลายทุกคนเลยปีละร้อยเจ็ดแปดสิบศอกเพื่อนแล้วหลังคนบ่มีแน่คนเลย คนบ่หลาย สองสามพ่อลูก พากันเที่ยวเอา ปลาผักขะแยง เห็นบ่นี่ นี่ผักขะแยงนะเด้ โอ้ ยาวสำได้นี่ หอมทุกคนเลย หอมกลิ่นผักขะแยง ยามฟ้าแรงคำลงมานี่ เด้ มีหลายคนเลย โอ้ ที่ใส่ จะตรึอือ หลายเลย นี่ ที่ บ่พอแกงกับมันหู้ไปคนนี้ หอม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  เมื่อหน้าพระจะไปหยาบมึงแห้วไอ้คนนี้ โอ้หนาสงสัยอยู่พูนก็น่าจะ ขึ้นอืดอยู่บ่จักคนนี้ บ่ได้ยามแต่ดนเลยพันแก้วเว้านะ มื้ออื่นเนี่ยค่อยพากันไปใหม่คนนี้ ป่านนี้โอ้ผมยาวคนน่ะจะได้บ่บ่เชื่อว่าศอกหั่นน่ะเห็นบ่ ศอกหนึ่ง <laughs> ผักกะแยงยาวเป็นศอกซั่นดอก หมูเขียวหมูเขียวมื้อนี้เฮ็ดตำหมูเขียวกันพร้อมคนเลย เออข่อยลืมเอ้ย เธอหนานะคันคันได้หมูเธอหนานะฟักอัวใส่ดอกแค นี่ เออ อืมงวดหนาก็มันหมูงวดหนาก็เขามันหมานได้ <laughs> ทุนนี้ลืมทุกคนเลยหมด จงไว้แล้วฟักมุน ใส่ดอกแคสุดยอดเพราะน้ำมันมันนะ น้ำมันมันเอาให้หมากินจนหมดน้ำมันมันนะเป็นตอนเป็นตอนเนาะ น้ำมันมันนะให้หมากินคนเลย โอ้น้ำมันมีน้ำมันหลายเติบได้ ให้หมากินก็เบิดหลายคนเลย โยขอน้ำมันเอาบ่น้ำมันว่าว่าเขาก็บ่บ่น้ำมันเขาก็ ตัดเป็นทอดเป็นทอดให้หมากินเลยหมาจะว่าญาติกันแซ่วๆ
เอาว่าตั้งไว้หันแค่นี้ไว้ละแห้ง
รอบไหนก็คัก เฮ็ดเฮ็ดตำบักหุ่งกันก็ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้นี่
ตามส้มนะเฮ้ย
ตำส้มบ่อืมตำกินส้มก่อนจะแกงหน่อไม้ก็ได้จะได้ให้แม่น้ำหวานไปฝานเขาเลย ฝานเนี่ยตำเขากินส้มซะก่อนแล้วกินแกงหน่อไม้น้ำหลัง ถอนขนหมูเขียวกันคนเลย <laughs> รอบรอบหนายังถือหมูเขียวอยู่เหมือนตอนผ่านแก้วนี่ เพราะว่า เฮาบ่มีแนวกินก็ใส่ตำ หุ่งกินทุกคนนะตำมะละกอนะ ฝักก่อนคนนะ เฮาฝักเอานี่นี่ มันสิแซ่บกว่าเฮาเอาขูดเอาเด้อคนนะแต่ก็จะมีส่วนจังไดก็บ่เข้าใจ เฮาฝักแล้วที่ซอยมันน่าจะเป็นมันบางนะ ตำเกลือไปนัวเขาดีมันจะแซ่บ อันนี้ขูดโดยเส้นมันกลมๆมันบ่อยากแซ่บปานใด เรียบร้อยทุกคนเลย บ่หลายบ่ฝานหลายเลยฝานพอดีกินแซ่บตำพอดีเทื่อนึงกินแซ่บ
เดี๋ยวมอแล้วบ่ เลย แม่พาหนูท่านได้เย็นน้ำน้ำไม้
กินนั่นไม่แล้วก้อนไปแกงเซินกระดูกหมูนะ
น้ำไม้
เออพอที่ทำนี่
อืมพอละสำบายยังบ่ได้เท่าแต่ห้างเลยกิน
บวบจะแกงหน่อไม้นี่กะ อ๋อได้หลายดอกดอกตะแคเนาะ
นั่นแหละเขาว่าเฮ็ดโอกินจังว่าแซ่บ
นี่นี่โตเด็ดทุกคนเลยโตเด็ดนี่ กระดูกกระดูกหมูป่าทุกคนเลย ใส่แกงหน่อไม้
โอ้ยดำเลยล่ะ
อ๋อโต เบิ่งดูนี่น้ำมันมันนี่คนเลยนี่ บอกว่ามื้อนี้แม่นเลียมือตับๆโลดมื้อนี้แกงหน่อไม้มื้อนี้นะ อื
เอามาซื้อลูกสาวกินมื้อแลงแต่ละแห้งเปียกสดน้ำโกกๆได้
ม แกงน้ำมันเขาน้ำฝนน้ำหวานกินแมลงนะสมกระดูกใหญ่มัน เบิ่งแต่กระดูกมันนะทุกคนเลยโอ้บักใหญ่
ใส่ตำแม่แจ่วนะบ่ค่อยเอาเป็นพอเขาก็กินส้มก่อนนะ
ตำแจ่วกินสมหุ่งกันเนาะ ไปแกงหน่อไม้
ปาดอันนี้ได้อยู่อ่ะ
นี่บ่ มักนาว ปาดเอาคางมันนี่ พอดี นี่มักขี้หูดตัวนี้บ่มีมักนาวก็ใส่มักขี้หูดนี่ก็ได้ แซ่บคือกันเท่านี้ มื้อนี้กินไปในสะก่อนมาเลยทุกคนเลย เกือบได้ซอยจุหวานเนี่ยครับปู
ไม่ได้เนาะ
้ อืมเสียดายเปื่อยก่อนซะละ
แต่เกิดไม่เคยกินจะคือพอได้สิบกันใช่ไหม
นะ ยังจะได้เจอหลายเทื่ออยู่แล้วคนเลย ตั้งแต่ต้นต้นปีกายนี่เช่าก็เจอหลายเทื่อเด็ด แต่ทีมเราพลาดคนเลย พลาดตลอด ไปกับพานแก้วนี่ที่หมานตลอดแต่มันพลาดคน มาพี่ตอนท้ายๆพี่จะค่อยหมานเลยเลยทุกคน ที่แรกก็เห็นอยู่ตัวใหญ่กับมันทำมันพลาดทุกคนเลย จัดการบ่ถือบ่ถีกไปนะนะ มันใหญ่เลยใส่น้ำมันคอมันนี่ครับ น้ำมันนี่ก็พอ ตัวนี้ซอยกันแล้วตัวนี้เนาะ
อืมช่วยเป็นตอนเป็นตอน
ซอยเป็นตอนซอยจังใส่ ซุปนี้ซุปต้มเลยนี่เนาะ
สุกแล้วนะกินเลยก็ได้เลย
ต้มสุกแล้วนี่
แก้มตำมะฮุ่งนะ
เลยก็ได้ป่ะ กินเลยก็ได้ตัวนี้ทุกคนเลย
แซ่บ
อืมแซ่บ แมว แมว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 สามโตอยู่นี่ทุกคน
เกินแมว
เฮือนแมวอยู่เฮือนอีกต่างหากเฮือนกับสอง
เพิ่นก็โสงโต
เลี้ยงแมวคนเลย
เลี้ยงให้มันไหลหนูเจาะเข้า นั่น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 
นี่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 บ่ได้บ่ได้แต่ตัวดิบตัวดิบภารกิจดิบนี่
เยอะเลยอ่ะหกมา
เลยบัดนี้
ไม่ได้กินเหิงแล้วนะแต่มาหุงมาตั้งแต่เกี่ยวข้าว
แซ่บโลดนี่
บ่งมาดู สีแต่มีมาเล่นลงตลาดไปยังไม่เห็นมาเล่นนะ
บ่ได้คิดว่าสิตำบักหุ่งมื้อนี้บ่ได้แวะซื้ออยู่ตลาดเลย
มื้อหน้าแวะซื้อมาตำมันกระปุ้นกินได้ รสชาติก็เด้อเสียบอ่ะ
อ่ะซีมมึงดู
อืม ก็ดีเลย
พอดีบ่เดี๋ยวขอลองมึงดู อืม ซิมเต็มบวงเลยเป็นอะไรอืม
เอากินนะบ่แมันซีม
ว่านะซิมหลายๆรสนะ
อ่าซีมกันน้อยๆ
บ่ต้องซิมหน่อยนะ
แซ่บเลย
อืม
อืม อืม
แซ่บ ขาวประหลอดแต่แซ่บคนเลย
อ้าว มันมีมาเล่น แต่รสชาติมันก็เข้มข้นได้
ชาติกลมกล่อม ล้างแล้วติ
ส่วนผักเรียบร้อย
ล้างน้ำมันหนองสระหรือเปล่า
ล้างน้อง
ผัก บง ผักบงธรรมศาสตร์คนนี้ เอามาแต่หนองสระ เกือบตับหุงกินไม่ได้ออกเลย โอ้แบบแซ่บคนนี้มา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  ตำหุงกันนี่กับหนังหมูพร้อม
เคียบหมู
หนังหมูต้ม ผักกับผักบงไว้ละ กินก้อนเข่า มันจังแซ่บ มันหวานหำก่อน
ยกคือจะแซ่บเลย อืม
แซ่บโพดป่ะ
เดี๋ยว ขึ้นมาแล้วนี่เอามาไม่ก่อน อืม
อืม เต็มคำ อืม
เพราะเขาคน
ครับ เกือบต้มขาหมูคนนี้ ขาหมูพันแก้ว เออ ขาหมูซ้ำ เอาขาไปก่อนรอบหน้าจะได้หัว อืม ไปสมไปสมจะโดนนะ พุ่งไปตามก่อนวะ
ถึงตั้งแต่ยังกินข้าว เหรอ
พอดี กินตำส้มอิ่มกับต่อแกงหน่อไม้คนนี้ นี่ จืดละ ตัวเขาต้มไว้เมื่อวานนี่แน่กับตัวหามันนี่แน่หลายเติบนะ พอดีเครื่องหม้อเครื่องหม้อหนึ่ง ไปแกง อ่าตัว บวบ ลงเลย ส่วนนี้กระดูก กระดูกหมูน้ำมันหมูทุกคนเลยลงเลย นี่ แต่ตัวนี้เบาตัวนี้ ออกกับตัวนี้ก็ออกนี่ แกงก้อนบานนี่ มันตั้งลม
เรื่อง
ลมพัดบีด
จนหนาวเลย
ตำข้าวเบื่อก่อน ตำข้าวเบื่อใส่ใบยะนาง หมอบข้างแล้วอันนี้ตำแซมหลัง
คักแต่นี่เอาแค่ขานี่
อืม ตำใส่เลยรุ่นนี่สูตรผู้ไทยตำใส่ทุกคนเลย <laughs> สูตรผู้ลาวหรือยองอันนี้สูตรผู้ไทยตำใส่เบ็ดใบเลย
สูตรผู้ลาวละยองวะ เคยจังมากิน
สี่ห้าหมากแล้ว ตื้มมีน้ำไหมตื้มนิดนึง ดีตื้ม ตำยานางคนนี้ใส่ เออล้างสากเลย อืม
นะ
พอบัดนี้ ลงไปใส่เลยแบบนี้
เขาขายไหมนะ เขาเดินไปกินนะมั้ง
อืม
ตำโพ อืม จะไงจะซื้อละ
ยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไหม้ ปลามันอะไร
ล้างผักตะแยงก่อนทุกคนเลย อ่า
หลายพูดปะ
อืมโอ้สมันจังหอม นี่ เกี่ยวลงโลดนี่ แซ่บเลยบัดนี้ ลืมใส่ปลาแดกมาเลย <laughs> ขาดบ่ได้แนวนัว
แล้วไป แล้วไปซื้อน้ำหลัง
อืม
อืม เยอะแสบเลยเฮ้ยถ้าได้เสิร์ฟไปได้ผัด
ชิมนะ
ชิมเลย อ่ะจะลองมึงดู
ดูมันก็พอ ทุกคน น่ะ หน่วยแซ่บกับสายผู้ โอ้ความสลัด ชิมก่อน ชิมน้ำมันก่อนนะ มันจะเป็นจังได อืม แซ่บอืม อืม
อ่า
ตัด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 
อ่า มันก็มีแต่ต้นทั้งหมดแหล้ว
บ่แซ่บจะไปใส่เนาะ
อะกู เสียดายแต่บ้งน้อย จงไงฮะจักไปเสีย อืม อืมมาเที่ยงค่ะ
เอ๊ะน้ำมันใส่บัด รั่ว เอ๊ะ
บ้งมากแบบนี้ป้าย
มาเด้อป้อนเอ้ย
มามามาทุกคนเลย มาแซ่บๆน้ำกันนี่ แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูใส่น้ำมันหมูหมูป่าทุกคนเลยแซ่บๆ
ลองมึงดู
บอกสู่แม่น้ำหวานฟังว่าแซ่บๆว่าแกงนะคนนะ
เดี๋ยวจะลองมึงนะ
โอ้โหกระดูกแล้วเนาะ
กินไม่ได้
ฮัลโหลโลด
เมื่อคำๆเลยมึงอยาก
อืม
แซ่บบ่
มอดมอดมอด
อืม
คักคัก
เป็นน้ำมันมันอันนี้ อืม
อืมแมวก็เยอะอืม
อืม วะ
อืมอืมอืม
อือ
แซ่บเลย
อืม
นี่สมัคร
กินหวานนี่โป้คักเลยว่ะ
แล้วมาผัดเบาอ้างอยู่สิ
อืมเชื่อหรือแดงหน่อย
แน่ลืมเลย
บ่เชื่อเลยปูแดงอย่าไปใส่เถอะน้ำมันหอมมันนี่แหละ
โหน่เลย
มันหอมมันกระดูกหมูแห้งนะ
ลืม
อืม
ฟังกินบ่
เลย จูใส่หลายไฟจะไม่มวยหมเข่าเลย ใส่หลายโพด นี่ ขอก้อนหมดเลย มันหลายโพดหนึ่งเขาเมื่อกินแรงคนนี้ หนึ่งเขาหนึ่งน้ำกินตอนแรงตอนสวยกินอิ่มเลยยังแรงหนึ่งต่อทุกคนเลย ในเวลางานแล้วทุกคนเลยยังอยากหาฟืนเกี่ยมเมื่อหนึ่งเขาอยู่แต่บ้านอีกคนเลย เนาะแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะปิดเพียงเท่านี้ก่อนขอขอบใจเพื่อนทุกคน ครับชมคลิปจนจบกันนะคลิปหน้าเจอใหม่คนจากที่นี้บายสบายดี